สวัสดีครับนักศึกษานะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะครับสำหรับตัวอย่างการใช้ javascript นะครับเพื่อสร้างแบบฟอร์มรับสมัครงานนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราได้ ลองตรวจสอบค่าที่อยู่ใน text box นะครับ ถัดไปเนี่ยเราจะลองทำงานกับ radio box นะครับ radio button นะครับ แต่ผมขอปรับเปลี่ยนโค้ดหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเขียน ทุกอย่างเนี่ยไว้ในที่เดียวกันก็อาจจะยาวไปหน่อยนะฮะผมขอแยกเป็นเป็นเอ่อ เป็นโปรแกรมย่อยนะเป็นฟังก์ชันย่อยนะครับ นะฮะฟังก์ชันเดิมนะครับคือ valid data เนี่ยผม ขอย้ายนะครับการนิยามตัวแปร first name last name นะฮะออกจากกันนะครับ ผมไปสร้างฟังก์ชันใหม่นะครับ Is valid นะครับ is valid name นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับเปิดปีกา นะครับแล้วก็นิยามตัวแปร first name last name นะครับ นะฮะอ้างอิงไปยัง control text fn กับ text ln นะครับ นะครับ if fn นะฮะคล้ายๆกับ โค้ดคราวที่แล้วนะครับ if fn value นะครับ คือถ้า value เนี่ยมันมันจะ คืนค่ากลับมานะครับ and นะครับ และ ln value นะครับ มีค่าไหมถ้าเกิดมีค่าก็ ให้มาทำงานในส่วนนี้นะครับ ก็คือให้ return นะครับ return true นะครับ แต่ else เนี่ยก็คือถ้าเกิดมี fn อย่างเดียวหรือ ln อย่างเดียวเนี่ยครับมันก็ จะไม่ทำงานนะฮะในบล็อกข้างบนนะฮะจะแต่จะมาทำงานตรงบล็อกด้านล่างก็คือ return false นะครับ นะฮะ สำหรับ ฟังก์ชันหลักของเราก็คือฟังก์ชัน valid data นะครับ เราก็ประกาศ if นะครับ is valid นะฮะเอาพิมพ์ให้เหมือนกันนะครับ is valid name นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิดแล้วก็ วงเล็บนะครับ แล้วเปิดปีกานะฮะถ้า ถ้าฟังก์ชัน is valid name เนี่ย return ค่ามาเป็น true ก็คือมีค่าเป็นจริงนะครับก็ ให้ทำการ f submit เลยนะครับก็คือทำการ submit ข้อมูลไปยัง ฟอร์มที่ระบุไว้แต่ถ้าไม่มีแล้ว else นะครับ f reset นะครับ นะฮะ เอฟ สิบสอง run นะครับ จะกดสมัครงานฮะคลิกสมัครงานไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่า มันยังไม่มี อะไรนะฮะ สมนึก นะครับ นะครับเราเราลองใส่ชื่ออย่างเดียวก่อนดีกว่านะครับ คลิกสมัครงานนะครับเป็นไงฮะไม่ไม่ขึ้นอะไรนะครับ ไม่เกิดอะไรขึ้น ใส่ชื่ออย่างเดียวไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ใส่นามสกุลอย่างเดียวก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ใส่ชื่อและนามสกุล อ่าโอเคนะครับ ทีนี้ถ้ามีการกรอกชื่อและนามสกุลเนี่ย มันก็จะทำการ redirect นะครับ ส่งส่งค่าตัวแปรนะครับกกกเนี่ยใน first name แล้วก็ส่งค่าตัวแปรใน last name ไปด้วยนะครับ แต่ว่า control ตัวอื่นมันติดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวอธิบายทีหลัง นะฮะ ทีนี้เราลองมาสร้าง ฟังก์ชันย่อยนะครับ sub function ให้ ตรวจสอบ การเลือกเพศของผู้สมัครนะครับ นะฮะผู้สมัครเนี่ยก็จะต้องระบุเพศมานะครับ ผมสร้างฟังก์ชัน is valid gender นะครับวงเล็บเปิดปิดนะครับวงเล็บเปิดปิดค่ะ เสร็จแล้วนิยามตัวแปรขึ้นมาก็คือ ym นะครับก็คือ document get element by id นะครับ จี หนึ่ง นะครับ เนื่องจากว่า จี หนึ่ง เนี่ยมันเป็นตัวเลือกที่แสดงถึงเพศชายนะครับ value เป็น m นะฮะส่วน จี สอง เนี่ย id จี สอง เป็นเพศหญิงนะครับ นั้นเราเราเลยนิยามตัวแปรขึ้นมา สอง ตัวอย่างนี้ก่อนนะครับ var f นะฮะ female นะครับ document dot get element by id นะครับ จี สอง นะครับ ทีนี้ก็มาตรวจสอบนะครับ ใช้ if นี่แหละครับ if m dot checked นะครับ นะฮะและ or นะครับเป็น pipe นะครับนะฮะสัญลักษณ์เป็น pipe นะฮะ ถ้า ถ้า m ถูกเช็คหรือนะฮะ f dot check นะครับ ถ้า female ถูกเช็คก็ให้ทำการ return return ค่า true นะครับ ออกไป แต่ นอกเหนือจากนี้แล้วนะฮะ else เนี่ยก็ return false นะครับ โอเคนะฮะ save นะครับ เนี่ยทีนี้เราก็จะมีฟังก์ชัน สอง อันนะครับ is valid gender นะครับ ขออนุญาตก๊อปนะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาด ตอนเรามาใส่นะครับในในในฟังก์ชันหลักก็คือ valid data เนี่ย ฟังก์ชัน valid data เนี่ย เราก็เอามาใส่ที่ต่อจากนี้นะครับ is valid name ใช่ไหมเราก็ต้อง and นะครับ ampersand สองตัว แล้วก็ is valid gender นะครับแล้วก็อย่าลืมวงเล็บนะฮะทีนี้เราจะต้องระบุทั้งชื่อสกุลแล้วก็เลือกเพศ นะฮะ ทดสอบนะครับ นะฮะชื่อสกุล สมมติใส่ชื่อ นะฮะถูกรีเซ็ตนะครับฟอร์มจะถูกรีเซ็ตใส่ชื่อใส่สกุล นะครับ ใส่สกุล เพศนะครับไม่เลือกนะก็จะถูกรีเซ็ตเช่นกันนะครับ เราต้องใส่ชื่อนะครับใส่นามสกุล เลือกเพศนะครับ โอเคนะครับทีนี้พอเลือกเพศปุ๊บเนี่ย ก็ เพจของเราก็จะถูก redirect ไปยังหน้าถัดไป นะฮะทีนี้ ถัดไปเป็น control อะไร เป็น เอ่อเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับเราจะทำงานกับวันเดือนปีเกิดเราก็สร้างฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน is valid นะครับ is valid bd นะฮะขอเขียนสั้นๆแล้วกันจริง ถ้าจะจะจะเขียนชื่อฟังก์ชันนะก็ควรจะเขียนให้มันสื่อความหมายนะครับแล้วก็เขียนให้มัน เต็มนะครับเพราะว่าเวลาแก้จะได้เข้าใจ is valid birth date นะครับตัวนี้ ว่า ว่า b ก็แล้วกันเท่ากับ document dot get element by id นะครับ ชื่อ input type birth date เนี่ยก็คือ ชื่อ bd นะครับ จากนั้น ก็ทำการตรวจสอบครับ if b dot value if b dot value เนี่ยแล้วก็วงเล็บปิดเลยหมายความว่าถ้าเกิดมีค่านะถ้าตัวแปร b นี้มีค่า คือมันมันถูกคลิกเลือกวันเดือนปีนะครับก็ให้ทำการ return return true ก็คือ return แปลว่าคืนค่ากลับออกไปยังฟังออกจากฟังก์ชันนะครับ ถ้า return true ก็คือ return ค่าเป็นจริงออกไปแต่ถ้าเกิด มันไม่ได้ทำงานตามที่กำหนดเราก็ให้มัน return ค่าเป็น false เป็น false นะครับ โอเคนะฮะทีนี้พอเราสร้างฟังก์ชันขึ้นมาอันที่สามเนี่ยเราก็ เราก็ไปกลับไปที่ฟังก์ชันหลักของเราก็คือฟังก์ชัน valid data นะครับ ในบรรทัดที่สิบสี่นะฮะเห็นไหมฮะ is valid name ไปแล้ว and is valid gender ไปแล้วนะฮะทีนี้เราก็ต่อเพิ่มไปอีกครับ เราก็ and เข้าไปอีกนะครับว่า is valid bd is valid birth date นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่ วงเล็บเปิดปิดนะครับ เสร็จแล้วรันนะฮะ นะฮะใส่ชื่อใส่สกุลเลือกเพศนะครับแต่ไม่เลือกวันเดือนปีเกิดนะฮะก็จะถูกรีเซ็ตแต่ถ้าเกิดใส่ชื่อใส่สกุลเลือกเพศแล้วก็ สมมุติเอาวันเดือนปีเกิดนี้ก็คลิกโอเคนะฮะทีนี้วันเดือนปีเกิดก็จะถูกส่งออกไปนะฮะ b date b date เท่ากับนะฮะสองพันสิบสี่ หก สิบแปดแบบนี้นะครับ ในนี้เหลือ select นะครับ select option นะฮะ เราก็เป็นวุฒิการศึกษานะฮะ ฟังก์ชันนะครับ is valid edu นะครับ วุฒิการศึกษาของผู้สมัครนะครับ เราจะใช้ var var ed นะครับ document dot get element นะฮะแล้วก็เข้าถึง element ของเรานะครับ แล้วก็ ผมตั้งชื่อว่า drop edu นะครับ เนื่องจากมันเป็น control ประเภทแบบ drop down list เป็นแบบคลิกแล้วมีตัวเลือกแบบให้เลือกหลายรายการนะครับ แต่ว่าเลือกได้อันเดียว นะฮะ เราจะ เราจะตรวจสอบนะครับว่า if ed dot selected นะครับ se นะฮะ selected index นะครับ ถ้ามีการ ถ้ามีการเลือกนะครับ มีการเลือกดัชนีตัวนี้เนี่ย ก็จะ ให้ทำการ return true นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เลือก ก็ คืนค่าเป็น false นะครับ แต่ว่าการศึกษาเนี่ยฮะมันมันจะเลือกไว้ที่อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะก็คือมัธยมปลาย นะครับ ซึ่ง ไอ้ตรงตัวนี้อาจจะไม่ต้องตรวจสอบเงื่อนไขก็ได้นะครับ แต่ก็แล้วแต่ว่าว่าคุณออกแบบยังไงนะฮะถ้าเกิดคลิกปุ๊บนะฮะก็ drop edu ก็จะคืนค่า e ศูนย์ หนึ่ง ไปนะครับ นะครับ สมมติเอาปริญญาโท นะครับ drop edu ก็จะคืนค่า e ศูนย์ ห้า นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยไอตัว เอ่อ เอ่อ ed s selected index เนี่ยมันจะมันจะคืนค่า คือมันจะส่งค่าออกมาเป็น เป็น array เป็นเป็นลำดับที่ array นะครับ คือมันจะส่งมาเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม มันไม่ได้ส่งมาเป็น ไม่ได้ส่งออกมาเป็น เป็น e ศูนย์ สี่ e ศูนย์ ห้า อะไรตามตามที่เรากำหนดหรอกนะฮะ เพราะว่าไอ้ค่าพวกนี้มันเป็น value นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณ คุณต้องการที่จะ ให้มันอยากจะเห็นนะครับว่ามันมีค่าอะไรเนี่ย นะครับผม ขอคั่นอย่างนี้ก่อนนะฮะ alert นะครับ ed dot selected นะฮะ index นะครับ Index เท่ากับนะครับ เซฟนะครับ run นะฮะ ใส่ชื่อนะครับใส่สกุลใส่เพศ ใส่วันเดือน ปีเกิดนะครับสมมติผมเลือกปริญญาตรีนะครับเสร็จแล้วคลิกสมัครงาน สักครู่นะครับ ผมขอใส่ คอมเมนต์ไว้ก่อน นะครับขอ refresh ก่อนนะครับ ใส่ชื่อใส่สกุลใส่เพศ ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ใส่วุฒิการศึกษา Is valid edu is อ๋อผมอ๋อผมยังไม่ได้เอาเข้าไปตรวจสอบ นะครับโอเค is valid edu วงเล็บเปิดปิดนะครับ หรืออะไร สักครู่นะครับ หรือบรรทัดที่สี่ โอเคนะอ่ะทีนี้ เอ่อมันทำงานแล้วนะครับก็คือมันจะคืนค่าออกมาเป็น index เท่ากับเท่ากับศูนย์ นะครับ ลองเลือกตัวเลือกอื่นดูนะครับ นะครับโอเคนะฮะพอเราคลิกสมัครงานไปนะครับ index เท่ากับห้าก็คือมันมันเอาลำดับที่ นะฮะลำดับที่ของข้อมูลนะฮะเนื่องจากเรามีตั้งแต่มัธยมปลายนะฮะก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้นะครับมันไม่ได้เริ่มจากหนึ่ง นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะตรวจสอบเอาค่ามันมาตรวจสอบเนี่ยแล้วก็ <coughs> เราก็สามารถทำได้นะครับ ด้วยการนะฮะใช้ใช้อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะฮะ ใช้คำสั่งนะครับ อันนี้ให้แสดงข้อความว่า value นะครับ เท่ากับนะครับบวก ตัวแปร ed dot นะครับ options นะครับ วงเล็บนะครับเอ่อเป็นเปิด bracket นะครับ เปิดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ ed dot selected ก็ index นะครับ ก็จะเหมือนกับคำสั่งทางด้านบนนี่แหละครับ จะเหมือนกับตัวนี้นะฮะเสร็จแล้วต้องใส่ attribute ตัวหนึ่งฮะ dot value นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดไป โอเคนะฮะทีนี้ run ครับ ใส่ชื่อใส่สกุลเลือกเพศ เลือกวันเดือนปีเกิดนะฮะ สมมติว่าเอาเป็นปริญญาตรีนะฮะ คลิกสมัครงาน โอเคนะฮะ ทีนี้ value เท่ากับ e ศูนย์ สี่ นะ e ศูนย์ สี่ เป็นของปริญญาตรีนะฮะ เป็นของปตรีจริงไหมนะฮะ ดูในหน้า source code นะครับนะฮะ option value e เห็นไหมฮะ e ศูนย์ สี่ ปริญญาตรีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ครับ แต่ทันทีที่เรา submit ไปเนี่ย ไม่ว่าไม่ว่าเราจะตรวจสอบด้วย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  selected index หรือเปล่านะครับ มันก็มันก็จะทำไมฮะ มันก็จะทำการส่งค่าไปกับตัวแปรนะครับโอเคนะครับ ส่วน control ตัวสุดท้ายคือชุดสุดท้ายคือทักษะด้านคอมพิวเตอร์เป็น checkbox หมดเลยนะครับ สังเกตนะฮะ มีชื่อเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามี value ต่างกันนะครับมี value ต่างกัน แล้วก็มี ไอ ดี ต่างกันด้วยนะครับ เราจะสร้างฟังก์ชันเพื่อมาตรวจสอบอทักษะนะครับของผู้สมัครงาน ฟังก์ชัน is uh, is check skill นะครับ ทีนี้มานิยามตัวแปรนะครับ ถ้าเป็น skill ด้านฮาร์ดแวร์นะครับ ว่าฮาร์ดแวร์เท่ากับ document นะครับ dot get element by id ch hardware นะฮะ hw นะครับ ว่าทีนี้เป็นซอฟต์แวร์นะครับ document get element by id แล้วก็ ch software sw นะครับ ว่า nw นะครับ document get element by id นะฮะ checkbox ch nw นะครับแปลว่า network นะฮะ มีความสามารถด้านเครือข่าย แล้วก็ var dv นะครับ document get element by id แล้วก็ ch dv โอเคนะครับ เราได้ checkbox ทั้ง สี่ อันละนะครับ เราก็ทำการตรวจสอบนะครับ ว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณผู้สมัครจะต้องเลือกรายการใดรายการหนึ่งนะครับ แล้วก็ if นะครับ hw hw dot check นะครับ or s sw dot dot check or นะครับนะ nw dot check นะครับ or นะครับ dv develop นะครับ dot check โอเคนะฮะ ถ้าเกิดมีการเช็คก็ return true นะครับ else นะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่มีการเช็คเลยนะครับ ก็ให้ return ออกมาเป็น false นะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็เอาฟังก์ชันนี้นะครับ ไปใส่เป็นส่วนหนึ่งของฟังก์ชันหลักของเรานะครับนะ is valid เอ่อ is check skill นะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด โอเคนะครับ ทีนี้ run นะครับนะฮะใช่นามสกุลนะครับวัชระเพศชายขอโทษครับนะครับระดับการศึกษาปโท Hardware Software Network Develop นะครับ เก่งมาก เป็นมันทุกอย่างนะครับ โอเคนะฮะ ก็จะถูก submit ไปนะครับ แต่นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกแค่สองรายการก็ไปนะครับ เห็นไหมครับ คือเลือกรายการใดรายการหนึ่งก็ไปนะครับนะฮะ แต่ถ้าเกิดไม่เลือกเลย ไม่ไปนะครับ ฟอร์มก็จะถูกรีเซ็ต นะครับ ถ้า คุณสังเกตดูนะฮะเวลาคุณใช้อีเมล ถ้าคุณใช้อีเมลเนี่ยคุณจะเห็นนะครับ มันจะมีปุ่ม ปุ่มลิงก์อันหนึ่งที่เป็นรูป checkbox นะครับ นะฮะว่าเลือกทั้งหมด สมมุติว่ามันมีตัวเลือกเยอะนะครับ เราก็เดี๋ยวเราจะลองสร้างปุ่มคลิกนะครับ อันหนึ่ง นะครับ ให้แสดงข้อความว่า เลือกทั้งหมด นะครับ แต่ว่าเราต้อง มาเขียน ฟังก์ชัน เพิ่มนะครับ ฟังก์ชันที่จะเขียนเพิ่มชื่อ select all นะครับ sel all เสร็จแล้ว เพิ่มฟังก์ชันใหม่ sel all นะครับ นี่ว่าไอตัว sel all เนี่ย หมายความว่าถ้าเกิดคลิกปุ่มนี้เนี่ย มันก็จะทำการเลือก checkbox ทั้งหมดเลย นะฮะ ประหยัดเวลานะครับ อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้นะครับ ผม copy โค้ดจาก checkbox ทั้งสี่อันนะครับ นะฮะ แล้ว ถ้าเราจะเลือกทั้งหมดเนี่ย ผมใช้ฟังก์ชัน for ก็แล้วกันนะครับ for i เท่ากับศูนย์นะครับ i น้อยกว่า i น้อยกว่า document นะครับ dot get element by by อะไรครับ by name by name name ก็คือ check skill นะครับ check skill มาจากไหน ch skill เนี่ยมาจากไหน มันมาจากเนี่ยครับ name นะฮะเห็นไหมฮะแต่ละอันเนี่ยก็จะมี name เหมือนกันทั้ง สี่ อันนะครับ นะ i นะครับ for i เท่ากับศูนย์ i น้อยกว่า document dot get element by check skill dot length นะครับ dot length แปลว่าจำนวนสมาชิกหรือความยาวของมัน แล้วก็ i บวกบวกนะฮะแบบนี้ แล้วก็วงเล็บปิด นะครับ แล้วก็ สั่งให้วนรอบการทำงาน ขออนุญาตเอาไว้อย่างนี้นะครับ ทีนี้ ตอนเราวนรอบการทำงานเนี่ย เราก็ต้อง เนื่องจากเราไม่ได้นิยามตัวแปรนะมันก็จะผมก็เลยเขียนยาวหน่อย get element by name นะครับ by name แล้วก็ name ก็คือ check ch skill dot item นะครับ item วงเล็บ n นะฮะในตัวอย่างก็จะเปลี่ยนเป็น i นะครับ เพราะว่า i มันจะเป็นค่าตัวเลขที่จะรันตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงค่าความค่าจำนวนสมาชิกของของเขานะครับ นะฮะ dot เอ่อ dot เอ่อ dot check เท่ากับนะครับ true โอเคนะครับ นะฮะ run นะครับ ถ้าเลือกทั้งหมด เห็นไหมครับ พอเราเลือกทั้งหมดเนี่ย ก็ปุ่มทั้งหมดก็จะถูกเลือก ตัว checkbox ทั้งหมดก็จะถูกเลือกนะครับ เห็นนะฮะ แบบนี้ ในเมื่อมีปุ่มเลือกทั้งหมด มันก็ต้องมีปุ่มเคลียร์ทั้งหมดนะครับ เพื่อ นะฮะ เพื่อ เพื่อ เพื่ออำนวยความสะดวก ถ้าเกิดบังเอิญเลือกผิดนะครับ ขออนุญาตก๊อปเลยนะครับ นะฮะ นะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ อีกปุ่มหนึ่งนะครับ ผมตั้งชื่อว่าไม่เลือก ไม่เลือกทั้งหมดนะครับ ส่วน event นะครับ จาก on click ผมเปลี่ยนเป็น unselect all นะครับ unselect all นะครับ ชื่อฟังเราก็ ในในแท็กในในบล็อกของ javascript คุณก็ไปกำหนด ไปสร้างฟังก์ชันใหม่คือฟังก์ชัน unselect all นะครับ เปิดปีกาปิดปีกา นะฮะ แน่นอนฮะ ก็ คุณก็มานิยามตัวแปรแล้วก็สั่งวนลูป แบบนี้ก็ได้นะครับ ผมขอก๊อปเลยนะครับ เพื่อประหยัดเวลา นะครับ นะตรงฟังก์ชัน for ตรงตรงการการประกาศตัวแปรเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลย การวนลูปเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เราก็วนลูปไปตามจำนวนสมาชิกที่มีอยู่นะตัว ตัว tag control ที่มีชื่อว่า ch skill นะครับ แต่สิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนจาก true เป็น false เท่านั้นเอง นะครับ นะฮะ แท็กใดๆที่ชื่อ ch skill มี item นะมีลำดับของ item ที่ i นะ i มันก็เริ่มจากศูนย์ไปเรื่อยๆนะครับ dot check ก็คือถ้าถูกเลือกนะฮะ dot dot check คือการถูกเลือกนะครับ dot check เท่ากับ false ก็คือ ไม่ถูกเลือก โอเคนะฮะ ทีนี้ลองรันดู เลือกทั้งหมดนะครับ ไม่เลือกไหมฮะ เลือกไม่เลือก นะครับ ก็ สำหรับ การทำงานกับพวก ฟอร์มนะฮะ บางทีก็ก็จะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะ บางทีก็อยากจะล้างค่าทีเดียวก็ โดยที่ไม่ไม่อยากจะไป refresh ฟอร์มใหม่ก็สามารถใช้ปุ่มพวกนี้ได้ นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ